จากเมื่อก่อนคนจำเอศุภชัยเนี่ยคือการปั้น
ค่ะ
มัน
ดารานะ
อ่า
ดารา
ใช่ป้าดารา
ใช่
ปั้น
ค่ะ
ซุปเปอร์สตาร์
ซุปไม่ใช่ปั้นซุปเปอร์สตาร์
ปั้นซูเปอร์สตาร์
ค่ะค่ะ
ใช่
มาตั้งแต่รุ่นช่อง7มาตั้งแต่รุ่นช่อง 3
ใช่ตั้งป๋อณัฐวุฒินะวินเวียทุกคนนะปูป
ทุกคน
ณเด
ยาไอ้เนี้
ปั้นยายปง
ชน์
ยณ
ยายปุ๊
ณเดชน์
เดชน์พี่หมากปริญไอ้เนี้ยพี่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยหลายคน
ซึ่งเอาง่ายๆคนที่แตะต้องได้หลายๆคนเนี่ยนางเป็นคนปั้นทั้งหมดเอาจริงนะถ้าสมมติไล่จริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นางเอกที่ดังๆอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ก็มาจากบ้านนางหมดนะ
ก็มาจากบ้านพี่เอเยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะค่ะ
มาจากบ้านนางหมด
ค่ะ
เอาจริง
หรือผู้จัดการดังๆในวงการบันเทิงทุกวันนี้ก็
ค่ะ
ก็มาจากบ้านพี่เอหมดเลย
มาจากบ้าน
ก็เลยแบบดีใจอะพี่มดดำเลยไม่ต้องไม่ทิ้งการปั้น ตอนนี้ก็เลยทำซีรีส์ด้วยพี่มดดำเห็นไหมคะ
อ่า
ก็เพื่อให้เด็กเรา
ทำเองเลย
เพื่อจะให้เด็กเราเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้จักพี่เอชอบคำพูดของคนเวลามาคอมเมนต์ใต้
เล่นเอง
IG หรือใต้บอกขอบคุณพี่เอนะคะ ที่เอาณเดชน์มาให้หนูได้รู้จักขอบคุณ
อ่า
อ
พี่เอนะคะ
ื
ที่เอาแบบ
ม
คนโน้นคนนี้ไม่รู้จัก เราก็เลยอยากเป็นแบบนั้นตลอดไปในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะให้คนแบบขอบคุณเราพี่เอ
อืม อืม
ผลงานของเราน่ะ
ก็เลยใช่แล้วก็น้องๆพี่เอกี่คนที่พี่น็อตเห็นที่เราเอามาออกรายการเอามาร้องเพลงเอามาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดเองเนี้ยค่ะ เราก็เลยลงทุนโปรเจกต์ละครเพื่อซีรีส์ให้เขาได้เล่นอีกโปรเจกต์หนึ่งไอ้เนี้ยก็เลยต้องหาเงินจากการที่เป็นพ่อค้าแม่ขายไอ้เนี้ยค่ะ
ขายของ
จริงไหม
อ๋อเหรอ
มาขายของ
เอาเงินจากการขายของขายอาหารการทำแฟร์
ใช่ ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมาทุ่ม
ใช่
ต้มพะโล้ทั้งวัน
ทุนทำซีรีส์
ต้มพะโล
จริงไหมพี่อ่ะ
้ ต้มพะโล้ด้วยขายของด้วย แล้วก็โชคดีมีลูกค้าน่ารักใจดีหลาย ๆ ท่านเอ็นดูมาบ้างด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็ผสมกันอย่างเนี้ยจึงมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้
โอ้
นี่ไง
ซีรีส์โปรโมทภาคใต้นะคะเนี่ยค่ะ
ก็คือเอา
อ๋อบ้าน
ไปถ่าย
เอาไป
ตัวเอง
ที่บ้านตัวเอง
ถ่ายบ้านเกิด
เลยดีอัน
จังหวัดอะไรครับ
นครศรี
นี้ดี
ก็คือ
พี่เอ
พรหมคีรีนครศรีธรรมราชค่ะ
ฮะ
อ่
ก็คือแห
นครศรีธรรมราช
า
ล่งที่มังคุดคัดทุกอย่างที่มา
อ่า
อ๋อมังคุดคัดที่พี่ทำเอามาทำยำ
มังคุดคัดใช่ทุเรียนอะไรมาจากนี้หมดเลยค่ะ มาจากภูเขาเทือกนี้เลยค่ะ แล้วพี่เอ
ที่นี่เลย
เรื่องนี้เลย
ใช่แล้วพี่เอตอนเด็กๆกับพี่มดดำชอบ
โอ้สวยนะเนี่ย
เออ
คิดละครเองพล็อต
เออ
อ่า
เรื่องเองเพราะเราเป็นคนชอบดูละคร
เออเออ
อ่าอ่า
เออ
ก็เลยว่าเราอ่ะน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในอาณาจักรเก่า
เออ
แล้วแบบว่า
อ่ะเดี๋ยวนางเอกเรื่องนี้คือพี่เอ
เออ
คือคิดตัวเองแต่ตัวเองเล่น
อ่าอ่า
ตั้งแต่
ไม่ได้
พล็อตเรื่องพล็อตเรื่องพ
เด็กๆอย่างเงี้ยเห
คิดพล็อต
ล็อตเรื่อง
รอพี่เอ
เรื่องเองว่าเราอ่ะน่าจะเป็นนางเอกตอนสมัย 2,000 ปีที่แล้ว เราก็ศึกษาว่านครศรีธรรมราชอ่ะเมื่อก่อนมันคืออะไรทำไมอยุธยามีอาณาจักร
เออ
อืม
เมื่อก่อนก็ปรากฏศึกษาแล้วมันมีอาณาจักรชื่อตาพรลิง ซึ่งทุกคนก็ตามหาอยู่พี่มดดำนึกออกว่า
อ่า
ที่พรหมคีรี
ตามมาอาณาจักรเนี้ยที่พรหมคีรีภูเขาเทือกนี้ค่ะเขาหลวงไงเนี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งเขาบอกว่ามีข้อมูลความจริงเนี่ยค่ะ
เออ
คือเทือกเขาจากบ้านพี่เอหมดเลย และพี่เอก็พลอตว่าแล้วเราน่าจะเวียนว่ายตายเกิดมาเกิดในโลกปัจจุบันเนี่ยแล้วก็
เออ
เออ
มีพลังติดมาเหมือนพี่มดดำชอบไปมูไอ้เนี้ย
เออ
อืม
มันน่าจะมีพลังไฟพลังน้ำพลังลมไอ้เนี้ย
เออเออ
แล้วก็ปรากฏว่ามาเกิดชาตินี้แล้วเราตามแก้พลังเหล่านี้เพื่อจะมาตามหารากเหง้าศักราชว่าเรามาจากไหนไอ้เนี้ยก็เลยย้อนอดีตไปมันก็เลยเหมือนสลับชาติกันนะคะชาติเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วกับชาติปัจจุบัน เรื่องมันก็สลับไปมาสลับไปมาไอ้เนี้ยแล้วก็มีสัตว์เทพด้วยตอนหลังไปแบบว่าดูหนังจีนเยอะเข้ากำแพงเมืองจีน
อ่าดูแนวตั้งเยอะซีรีส์จีนแนวตั้ง
ก็เลย แนวตั้งแนวนอนแนวทุกอย่าง ก็ดูอย่างเช่นศึกสองสวรรค์มันมีสัตว์เทพมีอะไร
เออ
ก็เลยบอกคนทำ CG ว่าขนาดแม่เบี้ย เรายังทำอลังการงูตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม
เออ
เรื่องนี้ก็เลยมีสัตว์เทพเห็นไหมคะ
เออ
ตัวใหญ่แบบควันดำแบบเป็นแบบว่าเหมือนกับดูไม่ออกว่ามันคือสัตว์ชนิดอะไรอย่างเดียค่ะ
เออ
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปตอนนี้ค่ะพี่มดดำขา ค่าผลิตค่าอะไรยังเขายังเก็บค่า CG ไม่หมดนะคะค่า
เออ
ค่ะ
CG แค่ทำเป็น teaser อย่างเดียวหมดไปเกือบ20 ล้านแล้วไอ้เนี้ยค่ะใช่ค่ะ
หา
ต้องต้มพะโล้กี่หม้อวะ
ใช่ค่ะเนี่ยต้มพะโล้
ถ่ายทำเสร็จยัง
พี่เอตื่นกี่โมงนอนกี่โมงเนี่ยพะโล้เนี่ย
จะ ใช่ค่ะต้องทั้งต้มพะโล้คนก็เลยบอกว่าพี่เอทำงานเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านแต่จริงๆคือพี่เอตั้งใจทำมาหากินเพื่อจะเอาเงินมาตรงนี้ค่ะพี่น็อตขาเพราะเอาเงินมาทำละครผลิตให้ทุกคนได้ดูก็
อืม
อืม
ถือว่าเป็นกำไรทุกคนอุดหนุนก็เนี่ยพี่เอตอบแทนกลับไปแล้ว
ส่งต่อกันไป
มีเด็กพี่เอกี่คนในเรื่องนี้
อาจจะแบบถูก เรื่องนี้เด็กหมด
ก็หมดที่มานี่มา
ทั้งหมด
เลยค่ะที่มาเต้น
หมดเลยที่มารายการ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งหมดเลย
ให้พี่น็อต ใช่ค่ะก็ใช่คือเราอ่ะคือให้ผู้กำกับพี่
อยู่นี่หมดเลย
ผู้ชายเกือบหมดเนาะ
ใหม่ใช่ผู้ชายเกือบหมดแล้วก็มีผู้หญิง
ผู้ชายหมด
แล้วมีผู้หญิงเห็นมันเป็นทั้งวายแล้วก็ยู
ด้วย ค่ะ
ยูริด้วยในเรื่อง
ริด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องเดียวกัน
เดียวกัน
เรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะคือให้ความรักมันไม่มีการออกแบบให้มันเป็นไปให้มันลื่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเจอความสุขเองไงเนี่ย
หมดเลยเหรอ เออ เออเออ
อืม
เจอความสุขความรักตอนไหนก็ปะกันตอนนั้น
ความรักไม่มีพรมแดน
นะคะความรักไม่มีพรมแดนมันก็เลยเดี๋ยวผู้หญิงชอบผู้ชายบ้างเดี๋ยวผู้ชายชอบกันเองผู้หญิงมาปาดหน้าบ้างไอ้เนี่ยค่ะมันก็
เออ
โอ้วุ่นวายมากเลยนะ
จะมีอยู่ในเรื่องนี้
เอาชีวิตจริงมาผสมผสานเลย
ใช่แล้วก็ใช้ดาราที่เราอยากดูอย่างเนี้ยค่ะพี่น็อต
อ่า
เออเออเออ
นึกออกว่าพ่อรองน้องยุ้ยที่เราอยู่บ้าน
เออ
เออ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 
เขามาตั้งแต่เด็กอะค่ะตอนนี้ไม่ค่อยเห็นผลงานก็เอามาเล่น
เอ
เอาอ๋อเหรอ
แม่แอลอัมพา
อ
ก็คือเอาดาราที่เขาไม่มีมา
ใช่ ใช่ที่เรารักกันแล้วก็เหมือนเคยเล่นละครแม่เบี้ยแม่แอลอัมพาเอ่ยพี่เอพศินพี่วิกสรุตพี่โน้ตวัชรบูรณ์อ่ะมาเล่นกันหมด
ที่คิดถึง อืม อืม
ก็อ๋อเห
เลย
อืม
รอ
ค่ะพี่อั๋นโอลิเวอร์มาริสา
อืมอืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์